บุ๋มปนัดดากับเต๋าทีวีพูค่ะดราม่าเละค่ะซัดเต๋าเสียความรู้สึกกับบุ๋มพระเอกมีผัวผิดอะไรเป็นดราม่าร้อนฉ่าขึ้นมาเลยละค่ะสำหรับประเด็นของเต๋าทีวีพูกับบุ๋มปนัดดาหลังจากทั้งคู่เองมาร่วมรายการด้วยกันในรายการหนึ่งค่ะกับประเด็นที่เมาส์มอยพระเอกดังที่มีแฟนหนุ่มแล้วก็เต๋าทีวีพูเองพูดขึ้นมาว่ารู้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก่อนจะเข้าวงการแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นตุ๊ดทำไมพี่บุ๋มทำหน้าแบบนั้นล่ะเขาเป็นตุ๊ดเรียนแถวภาคอีสานก็มีผัวทำไมพระเอกมีผัวไม่ได้หรองานนี้เนี่ยบุ๋มตอบกลับว่าไม่ได้สิบ้าหรอไล่นางเอกขนาดนั้นขนลุกเลยพร้อมชาวเน็ตในงัดคลิปมาโพสต์อีกครั้งผ่านทางทวิตเตอร์พร้อมทั้งระบุว่าไม่แปลกเลยค่ะทำไมวงการบันเทิงไทยถึงมาได้ทุกวันนี้หมดยุคของการขายข่าวแบบนี้แล้วไหมแล้วน่าประหลาดใจที่เห็น LGBTQ เนี่ยมานั่งเมาส์กันแบบสนุกปากกันเลยไม่ให้เกียรติความเป็นมนุษย์กันหน่อยหรอเอาดีๆนะอะไรวะทำกลางชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเต็มค่ะเป็นพระเอกที่มีผัวเนี่ยไม่ได้หรอขนลุกคืออะไรคะถั่วดำอำมหิตคืออะไร 2021 คือถั่วดำหรอเอาดีๆเด็กทุกวันนี้เนี่ยน่าจะเลิกล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันแล้วนะแต่เราก็อุตส่าห์ได้ยินคำทุเรศทุเรศแบบนี้ออกสื่อแม่เรียกได้ว่าและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันนั่นเองค่ะ